และคลิปนี้ก็ถึงคิว เจาะลึกชะตาลัคนาราศีตุล ประจำเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับท่านที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลย ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะครับ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยทีมงานจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด โดยเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม เจาะลึกชะตาเรื่องทั่วไปของลัคนาตุล ประจำเดือนกันยายน 2567 ต่อเนื่องจากปลายเดือนสิงหาคมจนถึงวันที่ 20 กันยายน 2567 ในช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกมีเรื่องให้ท้อใจ ทุกข์ใจ หรือมีความกังวลใจ จากปัญหาความเสียหายหรือการสูญเสียลาจาก ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือสิ่งของก็ตาม นั่นเป็นเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งเป็นนิจ หรือหมายถึงการอ่อนค่าอ่อนกำลังของเจ้าชะตาลงไปนั่นเอง และดาวศุกร์ยังทำมุมเล็งไปที่ดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่ไปอยู่บนภพเรือนอริ ทำให้ท่านต้องพบกับเรื่องราวความทุกข์ใจใหม่ๆ ที่เข้ามาไม่เว้นในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่มีแต่ปัญหาต่างๆ หรือจะเป็นเรื่องราวของบุตรหลานหรือบริวารที่มีอายุอ่อนกว่า ที่ได้สร้างปัญหานำเรื่องเดือดร้อนใจ มาทำให้ท่านต้องรับรู้และต้องแก้ไขในช่วงเวลานี้ และทำให้ท่านรู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก หลังวันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ทำให้ท่านรับรู้ถึงข่าวสารบางอย่าง ที่จะเป็นแรงผลักดันทำให้ท่านต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการชีวิตของตนเอง ในขณะที่จิตใจของท่านยังอยู่ในความรู้สึกที่อ่อนแอ ซึ่งข่าวสารที่ได้รับรู้มานั้น โดยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นเรื่องของการมองเห็นถึงความสำเร็จต่างๆ ในเรื่องที่ท่านปรารถนา ท่านจึงมีแรงฮึดขึ้นมา เพื่อบริหารจัดการตัวเองอีกครั้ง เพื่อที่จะได้นำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง สู่อนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้ก็เป็นได้ หลังวันที่ 19 กันยายนเป็นต้นไป เมื่อภาพลักษณ์ของความพยายามใดๆที่ปรากฏขึ้น ทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์ ซึ่งจะส่งผลต่อผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และคนที่รู้จักโดยเฉพาะที่อยู่ห่างไกล ซึ่งจะมาช่วยเหลือตัวท่านด้วยความเมตตา โดยจะเป็นการให้กำลังใจ หรือให้คำแนะนำ ซึ่งจะนำพาชีวิตของท่านให้หลุดพ้นจากความอ่อนแอ เพื่อก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวท่านต้องระมัดระวังภัยจากมิจฉาชีพที่แฝงเข้ามาจากช่องทางต่างๆ ซึ่งจะมีผลกระทบทำให้ท่าน จะต้องเผชิญชะตากรรมในการถูกหลอกถูกโกง หรือเป็นการสร้างเรื่องราวทำให้ท่านเกิดคดีความเสียหายก็เป็นได้ ดังนั้นในช่วงเวลานี้จะพูดคุยกับใครก็ต้องระมัดระวังวิธีการใช้ภาษา และข้อมูลส่วนตัวไว้ด้วยนะครับ เพราะท่านอาจจะกลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรือผู้ที่ไม่หวังดี ในเวลานี้ก็เป็นได้ หรือจะเป็นลักษณะที่ท่านจะต้องพบกับความเข้าใจผิด ซึ่งมีผลต่อความน่าเชื่อถือ จากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือจากบุคคลที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล โดยอาจจะมีคำพูดหรือการสื่อสารที่มีทัศนคติไปในทางผิดๆถูกๆ หรือการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง ทำให้ท่านรู้สึกมีความสับสน จากความซับซ้อนของเหตุการณ์เหล่านี้ก็เป็นได้ หลังวันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไป ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวของท่าน ได้โคจรทับลัคนา และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ส่งผลทำให้ท่านจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่ท่านได้วางแผนไว้ ซึ่งเป็นกำลังใจที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจเป็นอย่างมาก เพราะในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ตัวท่านเพิ่งจะรู้สึกหมดกำลังใจ แต่ก็ยังสามารถปลุกพลังความเชื่อมั่นของตัวเอง เพื่อลุกขึ้นมาต่อสู้และบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างลงตัว จนนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองจนสมดังปรารถนา และจะมีสิ่งดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง เจาะลึกชะตาเรื่องหน้าที่การงานของลัคนาตุล ประจำเดือนกันยายน 2567 สำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือผู้ที่รับราชการ ในช่วงเวลานี้ตัวท่านยังต้องพบกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบจุกจิกภายในองค์กรการทำงานของท่าน ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการเปลี่ยนตัวผู้ร่วมงาน หรือการเปลี่ยนสังคมการทำงาน หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงระบบการทำงาน ซึ่งยังจะต้องคอยลองผิดลองถูกอยู่ตลอดเวลา แต่การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นจะทำให้ท่าน สามารถมองเห็นถึงปัญหา และท่านก็จะสามารถสร้างระบบใหม่ๆ ขึ้นมาทดแทนเพื่อมาแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยทำให้ท่านจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ และได้รับการส่งเสริมชีวิตหน้าที่การงานไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี โดยช่วงระยะเวลาอันยาวนานนี้ เนื้องานของท่านส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาเป็นหลัก และการแก้ไขปัญหาก็จะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี ดังนั้น ท่านไม่จำเป็นจะต้องกลัวกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่จงได้กระโจนตัวเองเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ได้อย่างเต็มที่ เพราะจะเป็นช่องทางที่ทำให้ท่านก้าวเข้าสู่ความสำเร็จ ทั้งของตนเองและทีมงานได้อย่างเจริญรุ่งเรืองกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นในช่วงกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไปสำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจจะกำลังมองหากิจกรรมเสริม หรืองานเสริมที่นอกเหนือจากงานประจำอยู่ ซึ่งต้องบอกว่างานลับๆหรืองานเสริมที่ท่านจะได้ทำในครั้งนี้ จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินได้เป็นอย่างดี และมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างมาก ซึ่งจะมีผลต่ออนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน หรือแม้แต่ผู้ที่ทำอาชีพอิสระในช่วงกลางเดือนกันยายนเป็นต้นไป โดยท่านจะมีโอกาสได้วางแผนเพื่อขยับขยายการงานอาชีพอิสระที่ท่านทำอยู่ เพื่อยกระดับมาตรฐานคุณภาพชีวิตให้ดีและสูงขึ้น เพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์และรายได้ ที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ทำค้าขาย หรือผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเอง ตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ ธุรกิจการค้าของท่านจะดำเนินหน้าด้วยความสุข และความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างมาก ซึ่งผลลัพธ์จากการค้าขายจะได้เม็ดเงินผลกำไรที่ดี การติดต่อการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ใดๆ ก็ล้วนแล้วแต่จะทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในการค้าขายได้เป็นอย่างมาก นั่นเป็นเพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่ในหัวข้อนี้จะโฟกัสความหมายไปที่เรื่องราวการทำธุรกิจการค้า โดยดาวอังคารได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนสุภัคตลอดทั้งเดือนกันยายนนั่นเอง และนอกจากนั้นตัวท่านมีโอกาสได้เข้าแข่งขันร่วมประมูล หรือแข่งขันจัดโปรโมชั่น หรือทำการเพิ่มส่วนของการประชาสัมพันธ์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะยิ่งทวีคูณความเจริญรุ่งเรือง สู่ผลกำไรให้เข้าธุรกิจของท่านได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เพราะท่านจะได้รับการสนับสนุนจากสังคมทุกชนระดับชั้น ที่จะให้ความสนใจในสินค้าหรือบริการของท่าน และพร้อมที่จะทำการซื้อขาย ร่วมกับธุรกิจกับท่านได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ในจุดนี้เป็นเหตุมาจากที่ดาวพระเกตุได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนสหชัดหรือภพเรือนสังคม และได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการค้าของท่านนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าในเดือนกันยานี้การค้าของท่านมีแต่ความเฮงและความปังกันแบบสุดๆกันเลยทีเดียว สำหรับผู้ที่ว่างงาน หรือผู้ที่กำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ การหางานใหม่ๆที่เป็นงานในแบบเดิมๆ ซึ่งในช่วงเวลานี้จะไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเอาซะเลย สืบเนื่องมาจากที่ดาวราหูได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนปุตตะมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ส่งผลทำให้การสมัครงานจะเต็มไปด้วยอุปสรรค ซึ่งจะตามมาด้วยคู่แข่ง หรือทำให้ท่านจะต้องแพ้ทางให้กับผู้ที่ใช้เส้นสาย และทำให้พลาดโอกาสได้รับงานดีๆ อย่างน่าเสียดาย แต่หากตัวท่านเป็นคนไม่เลือกงาน และสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอาชีพการงานได้ โดยในจุดนี้จะทำให้ท่านได้รับข้อเสนอ หรือถูกชักชวนไปร่วมงานดีๆ จากสังคมใหม่ๆ ที่ท่านได้รู้จัก โดยการที่ท่านได้เปลี่ยนรูปแบบการทำงานนั้น จะยิ่งเป็นการเปิดโลกทัศน์ทัศนคติแบบใหม่ ทำให้ท่านได้พบกับงานที่มีความตื่นเต้น และพบกับสังคมการทำงานที่ดี ที่จะคอยประสานงานและผลักดันตัวท่าน ให้ก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ดังนั้นในชั่วโมงนี้หากอยากได้งานดีๆ จงอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง ควรจะตอบรับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต และใช้อิทธิบาทสี่หรือความเพียรสี่ประการ ในการที่จะผลักดันความรู้ความสามารถ และเรียนรู้เพื่อก้าวเข้าสู่ประสบการณ์ใหม่ๆ จะทำให้ท่านมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านหน้าที่การงานใหม่ๆ ไปในที่สุด เจาะลึกชะตาเรื่องการเงินของลัคนาตุล ประจำเดือนกันยายน 2567 ในเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่มีแต่เรื่องน่ายินดี เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของท่านเป็นอย่างมาก โดยจาก 2-3 เดือนที่ผ่านมานั้น ตัวท่านต้องพบกับอุบัติเหตุทางด้านการเงิน ที่มีรายจ่ายจุกจิก ไม่เว้นแต่ละวัน ทำให้มีปัญหาค่าใช้จ่ายที่สูงเกินตัวค่อนข้างมาก เมื่อถึงเดือนกันยายนนี้ เหตุจากดาวอังคาร ซึ่งนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีแล้ว ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านอีกด้วย ซึ่งดาวอังคารได้โคจรสถิตทับอยู่บนภพเรือนสุภักหรือภพเรือนแห่งความสุข ตลอดทั้งเดือนกันยายน ซึ่งจะส่งผลทำให้ท่านจะมีความสุขในการเก็บหอมรอมริบในส่วนของรายได้ต่างๆได้เป็นอย่างดี โดยค่าใช้จ่ายจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็จะลดลง การแสวงหาทรัพย์ในมุมต่างๆจะเป็นเรื่องง่ายหรือเป็นเรื่องราบรื่นได้เป็นอย่างมาก ยิ่งหากท่านใดได้ปฏิบัติธรรมมาเป็นอย่างดี ก็จะเข้ากระแสการดึงดูดรายได้เข้าสู่ตนที่ได้จากหลากหลายช่องทาง แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆในเรื่องของค่าใช้จ่ายนั้น จะเป็นเรื่องของการใช้เงินหมดไปกับการเข้าสังคมอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงการซื้อข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อสร้างความสุขให้กับตนเอง โดยในจุดนี้เมื่อการเงินของท่านมีความพร้อมบริบูรณ์ จะใช้จับจ่ายให้ตัวเองบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องดี และไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายแต่อย่างใด เพียงแค่ใช้จ่ายให้รอบคอบ และคิดถึงการออมทรัพย์ไว้บ้างเป็นใช้ได้ โดยในจุดนี้จะเป็นผลมาจากที่ดาวพระเกตได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนสหัชชะและได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวอังคาร จึงทำให้ท่านมีค่าใช้จ่ายกับการสร้างความสุขให้ตัวเองอยู่ประมาณหนึ่ง และหลังจากนี้เป็นต้นไป ก็ขอให้ท่านมีความสุขกับกระแสรายได้ที่เข้ามาสู่ชีวิตของท่านเยอะๆนะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องโชคลาภของลัคนาตุล ประจำเดือนกันยายน 2567 ในครึ่งเดือนแรก ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่าน ได้สถิตอยู่บนภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภความสำเร็จ และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตรธิบดี โดยเฉพาะผลของดาวอาทิตย์เพียงดวงเดียว ก็ทำให้ท่านมีความเฮง ความปัง กับโชคลาภในครึ่งเดือนแรกนี้ได้เป็นอย่างมาก และนอกจากนั้น ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน เป็นต้นไป ดาวพุธจะโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ กลายเป็นคู่มหาปัญญาเป็นทรัพย์ จะส่งผลทำให้ความคิดใดๆของท่านในเวลานี้ จะเป็นที่มาของโชคลาภในการสนับสนุนดวงชะตาของตัวท่านเอง ไปสู่สิ่งดีๆได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน ถือว่าเป็นโชคลาภที่เกิดจากพลังปัญญาของท่านที่มีพลังสูงมากๆ ยิ่งถ้าหากตัวท่านมีการปฏิบัติธรรม และสามารถรำลึกถึงปิติสุขที่ได้จากการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา โดยเป็นการคิดดีทำดีและพูดดี โดยพูดแต่เรื่องในทางธรรมะ หรือเป็นคำพูดที่เต็มไปด้วยความเมตตา จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่พบกับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว สำหรับนักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ตัวท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางไกล และจากการไปปฏิบัติทำบุญในต่างสถานที่ เมื่อเดินทางไปทำบุญในที่ใดแล้ว ก็อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไว้บ้างนะครับ จะทำให้ท่านมีโชคใหญ่ในเวลานี้ก็เป็นได้ นอกจากนั้น ท่านยังมีโชคลาภจากผู้ใหญ่และผู้ทรงศีล โดยหากท่านมีโอกาสได้ทำบุญปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะการฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือรับฟังข้อความธรรมะจากผู้ทรงศีลหรือพระสงฆ์ จะก่อเกิดอานิสงส์ผลบุญทำให้ท่านได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต โดยท่านอาจจะมีลางสังหรณ์พิเศษที่มาจากความฝัน โดยเอาสิ่งเหล่านั้นไปตีความเป็นตัวเลข และนำไปเสี่ยงโชคนำไปเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในจุดนี้เช่นกัน หรือจะเป็นลักษณะที่ท่านผู้ใหญ่หรือผู้ทรงศีลได้เอ่ยกล่าวถึงตัวเลขใดๆที่น่าสนใจ ก็ลองนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสได้โชคลาภในมุมนี้เช่นกัน อีกมุมหนึ่งจะเป็นโชคลาภที่ได้จากข่าวคราวความเสียหายต่างๆ เช่น หากท่านไปพบกับเหตุการณ์ความสูญเสีย งานศพ หรืออุบัติเหตุใดๆ ก็ลองสังเกตตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้นๆ นำไปเสี่ยงโชคนำไปเสี่ยงดวง ก็มีโอกาสได้โชคลาภในมุมนี้เช่นกัน ส่วนปริมาณโชคลาภจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุญทานที่ท่านได้ทำมา หากท่านเป็นคนทำบุญปฏิบัติธรรมมาอย่างต่อเนื่อง จงมั่นใจได้เลยว่าโชคลาภที่จะได้ในครึ่งเดือนแรกนี้ จะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่อย่างแน่นอน แต่หากตัวท่านทำบุญแล้วยังไม่มีจิตใจแจ่มใส ยังไม่สามารถระวังความทุกข์ใดๆได้โดยง่าย ก็จะทำให้ท่านพลาดโอกาสโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตโดยทันที ดังนั้นหากไม่อยากพลาดโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านก็ควรปล่อยจิตใจไปตามกระแสธรรมะ และนำพาจิตใจให้พบกับความปิติแจ่มใสให้ได้ ถึงจะได้ผลดีทางโชคลาภสู่ตัวท่านนะครับ นอกจากที่ท่านจะมีโชคลาภที่ดีในช่วงครึ่งเดือนแรกแล้ว ท่านยังจะต้องระมัดระวังผลความเสียหายที่ติดตามมา ภายหลังจากการได้รับโชคลาภด้วยนะครับ ซึ่งในมุมนี้ดาวอาทิตย์ก็ได้ทำมุมโยกกับดาวอังคาร กลายเป็นคู่ทุกขลาภซึ่งจะมีความเสียหายตามมา จากการได้รับโชคลาภก็เป็นได้เช่นกัน โดยความเสียหายส่วนใหญ่จะเกิดจากอุบัติเหตุการเดินทางไกล และการทะเลาะวิวาทกับผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือ แต่เนื่องด้วยผลจากคู่ดาวทุกขลาภนั้น เป็นเพียงลักษณะการทำมุมโยกกัน ผลลัพธ์ความเสียหายจึงไม่น่าเป็นกังวลสักเท่าไหร่ แต่หากท่านดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติในการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเวลา ก็จะทำให้ท่านสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทางโชคลาภได้อย่างเต็มที่ และลดทอนความเสียหายที่จะเกิดขึ้น จากเหตุการณ์ทุกขลาภได้อย่างดีงามกันเลยทีเดียว ในส่วนครึ่งเดือนหลังนั้น ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่าน จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศ จะส่งผลทำให้เป็นช่วงเวลาแห่งการอับโชค การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงใดๆก็ควรละเว้นไว้ก่อน เพราะจะมีแต่ผลเสียหายตามมาไม่หยุดไม่สิ้น โดยในครึ่งเดือนหลังนี้ ตัวท่านควรใส่ใจในเรื่องของการทำบุญปฏิบัติธรรม และพยายามทำให้จิตใจอยู่ในความร่มเย็นเป็นสุข โดยควรทำใจให้นิ่งๆเข้าไว้ ซึ่งจะเป็นผลดีต่อตัวท่านเป็นอย่างมาก โดยทุกร้อนใดๆที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ หากตัวท่านสามารถใช้ข้อธรรมะใดๆในการแก้ไขปัญหา จะส่งผลทำให้ท่านมีโชคลาภที่ดีในเดือนถัดๆไป ก็เป็นได้นะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องความรักของลัคนาตุล ประจำเดือนกันยายน 2567 สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิก โดยในหัวข้อนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องราวของความรัก โดยดาวอังคารได้โคจรเข้าสู่ภพเดือนสุภัทรหรือภพเรือนที่พูดถึงความร่มเย็นเป็นสุข หรือความสุขสมหวัง โดยจะส่งผลทำให้ความรักของท่านในเวลานี้มีความสุขสมหวัง และมีความสุขกับการใช้ชีวิตรักได้เป็นอย่างดีมากๆ เพียงแต่มีปัญหาเล็กๆน้อยๆจากผลของดาวอังคาร ที่ทำมุมโยกเป็นคู่ทุกขลาภร่วมกับดาวอาทิตย์ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น โดยอาจจะทำให้มีปัญหาปากเสียง เกี่ยวกับผู้ใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตรักชีวิตคู่ของท่าน หรือมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจอยู่บ้าง จากเรื่องการเดินทางท่องเที่ยวที่มีทัศนคติในการใช้เวลาที่ไม่เท่ากัน จึงเป็นเหตุทำให้มีปากเสียงกันอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ แต่พอถึงในช่วงครึ่งเดือนหลัง โดยเป็นผลหลังจากการที่ดาวอาทิตย์ได้โยกย้ายตัวไปแล้วนั้น ความรักของท่านก็จะกลับมาสดใส และเต็มไปด้วยความสุขสมหวังอย่างงดงาม และมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยว หรือทำกิจกรรมร่วมกันเพิ่มขึ้นอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งจะสานสัมพันธ์ความรักไปในทางที่ดีขึ้นได้เป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นชั่วโมงที่โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียว สำหรับคนโสด โดยดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนอรินั้น ทำให้ท่านมีอุปสรรคในการคบหากับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานั้นดาวหลายๆดวงจะบ่งบอกว่าตัวท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมที่ดี แต่เมื่อเวลาได้คบหากับใครสักคนแบบเป็นจริงเป็นจังนั้น กลับเป็นเรื่องที่ยากต่อการปรับจูน หรือยากต่อการใช้ชีวิตร่วมกันเป็นอย่างมาก จึงทำให้ท่านไม่ได้มีโอกาสที่ได้สละโสดในช่วงเวลาอันยาวนานนั่นเอง หรืออีกปัญหาหนึ่งซึ่งเป็นไปได้ว่าคนที่ตัวท่านได้หลงไหลหมายปอง หรือแอบรักใคร่ชอบพอ ก็ยังไม่มีใจให้กับท่านแบบ 100% โดยท่านจะต้องพบกับคู่แข่งที่หมายตากับคนที่ท่านสนใจอยู่ตลอดเวลาก็เป็นได้ ทำให้การบอกรักหรือขอใช้ชีวิตร่วมกันนั้น จะไม่เป็นไปตามอย่างที่หวัง และปัญหาส่วนใหญ่นั้นก็เกิดขึ้นจากตัวท่านเองที่มีความไม่พร้อมที่จะเลือกใครสักคนหนึ่ง เพื่อให้เข้ามาในชีวิต พร้อมกับตัวท่านยังจะต้องแสวงหาความเจริญรุ่งเรือง ทางด้านอาชีพหน้าที่การงาน และต้องใช้ชีวิตแสวงหาการเงินอยู่ตลอดเวลา ชีวิตของท่านในเวลานี้จึงยังไม่นิ่งสักทีเดียว จึงไม่มีเวลาพอที่จะไปโฟกัส เรื่องของความรักเท่าที่ควร ทำได้อย่างดีก็แค่เพียง ได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งเพื่อพอคลายความเหงาไปวันๆ และผลจากดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่ไปอยู่ในภพเรือนปุตตะ ซึ่งได้สถิตเป็นเวลาอันยืดยาวนั้น ส่งผลทำให้ท่านจะได้พูดคุยกับใครสักคนหนึ่งในละแวกบ้านเรือนที่อยู่อาศัย แต่ทำได้แค่เพียงพูดคุย หรือมีกิจกรรมร่วมกันบ้างในบางจังหวะเท่านั้น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากปัจจัยต่างๆ จึงยังไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เพราะต่างคน ต่างมีภารกิจหน้าที่ที่จะต้องจัดแจงและเร่งแก้ไขเพื่อแสวงหาความเจริญรุ่งเรือง มากกว่าที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของความรัก จึงทำให้ท่านยังไม่มีโอกาสได้สละโสดในเวลานี้นั่นเอง ดังนั้นทนเหงาไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ไปโฟกัสในการสร้างความเจริญรุ่งเรือง ให้กับตนเองซะก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมาสละโสดภายหลังก็ยังไม่สายนะครับ โดยตัวท่านควรจะต้องรอให้ดาวพฤหัสและดาวราหูย้ายตัวซะก่อน จะทำให้ท่านได้พบกับคู่ครองที่ดี ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง โดยช่วงนี้ก็โปรยเสน่ห์พูดคุยกับใครไปพลางๆก่อนนะครับ และอย่าเพิ่งใจร้อนนะจ๊ะ ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายโชคชะตาลัคนาราศีของท่าน และก่อนจากกันไป อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอกล่าวคำอวยพรให้กับทุกท่าน ด้วยการรำลึกถึงศีล ทาน สมาธิ รวมถึงการวางตัวให้อยู่ในธรรมะอย่างเหมาะสม เพื่อให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ โดยขอให้บุญนี้อวยพรให้ทุกท่าน จงมีดวงตาเห็นธรรม นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง จงอย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้จมอยู่กับทุกข์ร้อนใดๆ จงมีแต่โชคลาภที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านตลอดไปด้วยเถิด โดยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ